สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CommentXD นะครับ วันนี้เราจะพาไปชมคอมเมนต์ชาวต่างชาติ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นในเกมฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ เป็นรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างอาร์เจนตินากับฝรั่งเศสเสมอไป 3-3 ในเวลา 120 นาทีนะครับ ก็คือ 90 นาทีบวกอีกครึ่งละ 15 นาที เป็น 120 นาที ลากยาวมาถึงยิงจุดโทษกันเลยทีเดียว โดยอาร์เจนตินาชนะด้วยสกอร์ 4-2 ทำให้อาร์เจนตินาเป็นแชมป์ World Cup ในรอบ 36 ปี หลังจากที่ไม่ได้มานานตั้งแต่สมัยมาราโดน่า ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆชาวอาร์เจนตินาด้วยนะครับ แอดก็เป็นแฟนอาร์เจนตินา ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลย ขอแสดงความยินดีกับอาร์เจนตินา และขอบคุณกาตาร์สำหรับการจัดฟุตบอลโลกที่ดีที่สุดในปีนี้ 2022 คอมเมนต์ต่อมา ฝันเป็นจริง ฉันฝันถึงช่วงเวลาที่ดีมาตลอดชีวิต ขอบคุณอาร์เจนตินา Vamos อาร์เจนตินา คอมเมนต์ถัดมา เมสซี่คว้าแชมป์บอลถ้วย เอ็มบัปเป้ชนะใจ คอมเมนต์ต่อมา สมควรแล้ว มันเป็นเกมที่มหัศจรรย์ และทั้งสองทีมเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันดีใจที่อาร์เจนตินาเป็นจ่าฝูง คอมเมนต์ถัดมา ค่ำคืนนี้ที่น่าจดจำสำหรับทีมอาร์เจนตินา คอมเมนต์ถัดมานะครับ ดีใจที่ได้เห็นเซกิโอ คุณเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก อันนี้คือเซกิโอ อาเกโรนะครับ เป็นกองหน้าของทีมที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็เลยทำการแขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับผม คอมเมนต์ถัดมา รักจากบังคลาเทศ ขอส่งกำลังใจให้ทีมรักอาร์เจนตินา คอมเมนต์ถัดมา ขอให้คุณมีความสุขในตอนนี้ คุณแน่ใจว่าทีมที่คุณต้องการชนะแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ขอให้โชคดี คอมเมนต์ต่อมา อัศจรรย์ ช่างเป็นทีมที่เหลือเชื่อ ขอแสดงความยินดีกับอาร์เจนตินา คอมเมนต์ถัดมา มันหมายความว่ายิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล คอมเมนต์ถัดมานะครับ มาราโดน่าคงภูมิใจมากหากเขายังมีชีวิตในวันนี้ คอมเมนต์ถัดมา เรียกได้ว่าเป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปฐพี ยินดีด้วยอาร์เจนตินา คอมเมนต์ถัดมา ในที่สุดเมสซี่ก็ถึงจุดสูงสุดของอาชีพการงานที่มนุษย์สามารถเข้าสู่ความสงบสุขในชีวิตได้ในที่สุด คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล #เมสซี่ คอมเมนต์ต่อมา คริสเตียโน โรนัลโดโกรธมากในขณะนี้ คอมเมนต์ต่อมา เมสซี่ ฉันมอบทั้งแอฟริกาให้คุณเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความขอบคุณ คอมเมนต์ต่อมา ฉันเป็นแฟนของทั้งเมสซี่และเอ็มบัปเป้ ดังนั้นฉันดีใจที่อาร์เจนตินาชนะ และสำหรับเอ็มบัปเป้คุณยังอายุน้อยที่รักยังมีโอกาสที่คุณจะชนะในครั้งต่อไป และคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับ บัลลังก์ดอร์สมัยที่ 8 อยู่ระหว่างดำเนินการ ก็สำหรับผลในวันนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆชาวอาร์เจนตินาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของบัลลังก์ดอร์ก็น่าจะไม่พลาดที่เมสซี่จะได้ น่าจะเป็นปีหน้านะรอบถัดไป เพราะว่าเจ้าตัวได้บอลโลก อยู่ในลีกก็เล่นดี ทั้งยิงทั้งแอสซิสต์น่าจะไม่พลาดสำหรับลีโอเนลเมสซี่สมัยที่ 8 ของเขานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ